งานวิจัยจากออกซฟอร์ดแนะว่าการเลือกทานอาหารจากพืชคือหนทางใหญ่ที่สุดที่ปัจเจกจะทำได้ เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย ตอนนี้เจอสภาพภูมิอากาศที่แปรปรวนแล้วก็วิกฤตเยอะมากๆ
ทั้งภูมิอากาศสุดโต่ง น้ำท่วม ภัยแล้ง ไฟป่า ฝุ่น PM 2.5 ภาคเหนือที่มาจากการเผาไร่ข้าวโพดเพื่อเป็นอาหารเลี้ยงสัตว์
การผลิตพืชมาเป็นอาหารให้กับมนุษย์ใช้ทรัพยากรน้อยกว่าการผลิตเนื้อสัตว์มากๆ ใช้น้ำน้อยกว่ามาก ใช้พื้นที่ทางการเกษตรน้อยกว่ามาก และที่สำคัญเลยก็คือการผลิตอาหารจากพืชปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยกว่า น้อยกว่าจนถึงขั้นที่นักวิจัยเขาเคยเปรียบเทียบไว้ว่าการเปลี่ยนหญ้าให้เป็นเนื้อสัตว์มันก็เหมือนการเปลี่ยนถ่านหินให้เป็นพลังงานในแง่ของการปล่อยก๊าซกว่าเราจะผลิตเนื้อสัตว์มาได้ชิ้นหนึ่งใช่ไหมเราต้องปลูกพืชก่อนเพื่อมาเป็นอาหารให้กับสัตว์เราต้องใช้น้ำและพื้นที่ทางการเกษตรเยอะมากเพื่อปลูกพืชนั้นแล้วค่อยเอามาเป็นอาหารให้กับสัตว์อีกทีนึงซึ่งมันเป็นการลงทุนทางทรัพยากรที่ไม่คุ้มค่าเลยและในแง่สิทธิสัตว์เราก็ไม่มองสัตว์ว่าเป็นทรัพยากรนะเขาเป็นสัตว์ที่มีความรู้สึกเจ็บได้คิดเป็นแล้วก็สมควรที่จะมีสิทธิและศักดิ์ศรีของเขาเองแม้แต่เนื้อหรือผลิตภัณฑ์จากนมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่สุดแล้วก็ยังส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าการผลิตพืชและธัญพืชเพราะฉะนั้นแค่เริ่มเปลี่ยนทีละมื้อก็สร้าง Impact ที่ยิ่งใหญ่ได้แล้วนะคะสัปดาห์นี้เพื่อนๆกินเมนูอะไรที่ดีต่อโลกบ้างแชร์กันมาในคอมเมนต์ได้นะ